มอเตอร์สตาร์ท มอเตอร์สตาร์ทอาจจะเกิดอาการเสื่อมนะครับ รถยนต์ของเราเกิดอาการดับสนิทสตาร์ทไม่ติดเลย แม้จะลองพ่วงแบตก็แล้วนะครับ รถคันอื่นมาพ่วงยังไงก็ตามนะครับ แบตเตอรี่พ่วงกันแล้วก็ยังสตาร์ทไม่ติด ก็ลองเช็คไปที่แผงหน้าปัดดู หากไฟที่หน้าปัดนั้นติดแต่สตาร์ทแล้วยังไงก็มีเสียงแชะแล้วก็เงียบ ก็สามารถจะคาดเดาได้เลยนะครับว่ามอเตอร์สตาร์ทนั้นอาจจะเริ่มมีปัญหา ซึ่งในส่วนตรงนี้มันก็อาจจะมีสาเหตุอื่น ไม่ว่าจะเรื่องของฟิวส์มอเตอร์สตาร์ทอาจจะขาดนะครับ สายไฟที่ต่อไปยังตัวมอเตอร์สตาร์ทอาจจะเกิดการชำรุด หรือแปรงถ่านที่อยู่ในมอเตอร์สตาร์ทนั้นอาจจะหมด ซึ่งกรณีนี้ก็ขอแนะนำว่าเราควรนำรถของเราเข้าไปยังศูนย์หรืออู่บริการที่มีความชำนาญในเรื่องนี้ทำการตรวจเช็คนะครับ